สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ ก็จะมาบอกเคล็ดลับความลับของคนรวยที่ขายดีนะคะ ขายดีขึ้นทันทีด้วยเทคนิคง่ายๆ โดยคุณธัญธรบุญจิรกิจ วงเล็บคุณวินเนอร์นะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญในการซื้อสื่อโฆษณาที่ได้จากการรับรองจาก Facebook นะคะ เอ่อ เราจะแทนตัวของคุณ ถ้าพูดว่าผมหมายความว่าเป็นคุณธัญธรบุญจิรกิจ คุณวินเนอร์นั่นเองนะคะ รู้ไหมครับ ถ้าการขายบนออนไลน์เราสามารถเริ่มได้ตั้งแต่ยังไม่มีสินค้า ใช่ครับ คุณอ่านไม่ผิดแน่นอน ผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าเราสามารถเริ่มขายออนไลน์ได้ ด้วยเงินลงทุนเพียงศูนย์บาท ที่สำคัญไม่ต้องเสียเงินค่าเช่าที่ ไม่ต้องมีพนักงานหลายคนในยุคนี้ทุกๆคนไม่จำเป็นต้องเสียเงินเป็นแสนก็เริ่มทำธุรกิจบนออนไลน์ได้เลย เพราะการทำธุรกิจบนออนไลน์เราไม่จำเป็นต้องไปสั่งสินค้ามาเก็บไว้ แล้วค่อยส่งให้กับลูกค้าด้วยตนเองเสมอไป ผมเองก็เคยพลาดมาก่อน เพราะในตอนเริ่มต้นไม่เคยรู้เรื่องนี้ก็เลยไปสั่งสินค้าตัวแรกมาสต็อก สิ่งที่เกิดขึ้นคือขายไม่ออกของเลยถูกกองทิ้งไว้ในบ้าน จากนั้นไม่นานก็ได้ไอเดียใหม่ไปสั่งสินค้าตัวถัดไปมาอีก แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือขายไม่ออกและเอามากองไว้ที่บ้านเหมือนเดิม ตอนนั้นในบ้านก็มีสินค้าที่ขายไม่ออกเยอะขึ้นเรื่อยๆ เลยได้ตกผลึกความคิดจากที่เสียเงินซื้อ สินค้ามาสต็อกแล้วขายไม่ออก เอาไปปล่อยที่ไหนก็ไม่มีคนมาซื้อ หมดเงินไปเป็นแสน จนสรุปได้ว่าเราไม่ควรรีบตัดสินใจลงทุนเพื่อสั่งผลิตหรือรีบซื้อสินค้ามาเก็บเอาไว้ก่อน เราต้องมีลูกค้าก่อนสั่งสินค้าเข้ามาขาย ส่วนวิธีที่ผมแนะนำและเป็นวิธีที่ผมและลูกศิษย์หลายๆคนเอาไปลองใช้แล้วได้ผล ปิดประตูขาดทุนค่าสินค้าได้จริง นั่นก็คือผมจะเอารูปหรือวิดีโอของสินค้าตัวนั้นมาลองโพสต์ขายใน Facebook ส่วนตัวหรือ Facebook กลุ่มก่อน เพื่อเช็คเรตติ้งว่ามีคนสนใจไหม ถ้ามีคนทักมาถามและสั่งซื้อจริง ก็จะค่อยสั่งสินค้านั้นมาสต็อกอีกทีหนึ่ง หรือถ้าใครอยากรู้ว่าสินค้านั้นดีจริงไหม ก็ให้ลองสั่งซื้อมาลองใช้เองสักหนึ่งชิ้นก่อน เพื่อนำมาถ่ายรีวิวโพสต์ขายในช่วงเริ่มต้นก็ได้เหมือนกันครับ และถ้าสินค้าชิ้นไหนขายได้ดี เราค่อยโปรโมทลงโฆษณาบนออนไลน์ เพื่อขยายฐานลูกค้าได้ทวีคูณแบบสบายๆเลยครับ วันนี้ถ้าหากใครที่มีเงินทุนจำกัดและต้องการเริ่มธุรกิจการขายบนช่องทางออนไลน์ คือทางรอดเดียวครับ เพราะความเสี่ยงจะเป็นศูนย์ถ้าคุณรู้เคล็ดลับที่ผมจะบอกเปิดเผยในหนังสือเล่มนี้ คุณจะปิดประตูทิ้งคำว่าเจ๊งไปได้เลยครับ สรุปให้แล้วกันนะครับว่าแนวคิดและข้อดีในการทำธุรกิจออนไลน์ หนึ่ง เริ่มลง เอ่อ เริ่มลงทุนได้ทันที โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเลยสักบาทเดียว ไม่ต้องเสียเงินเป็นแสนในการเปิดหน้าร้าน สามารถโพสต์ขายก่อนที่จะมีสินค้าได้ ขายอะไรดี ขายอะไรแล้วถึงจะรวย ก็เป็นอีกคำถามยอดฮิตสำหรับหนึ่งที่หลายๆคน inbox ส่งข้อความมาปรึกษากันเยอะๆมากเลยครับ รู้ไหมครับว่าถ้าเลือกสินค้าผิดตั้งแต่แรกก็อาจทำให้คุณเจ๊งได้ จนสุดท้ายก็ต้องถอยกลับไปตั้งหลักและเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เรื่องนี้อาจเป็นจุดชี้ชะตาในการทำธุรกิจออนไลน์ของคุณเลยก็ว่าได้ เพราะในบทที่แล้วทุกคนคงได้เข้าใจแล้วว่าองค์ประกอบที่ทำให้ขายดีมีอะไรบ้าง ถ้าอยากมียอดขายหลักล้านทุกเดือนจะต้องมีปัจจัยอยู่สามอย่างได้แก่ สินค้า คอนเทนต์ และยิงโฆษณา แต่บทนี้ผมจะเปิดเผยเคล็ดลับในการหาสินค้าที่เหมาะสมกับการนำมาขายบนออนไลน์ สมัยที่ผมเริ่มต้นแรกๆ แน่นอนว่าตัวผมเองก็หนีไม่พ้นคำถามเหล่านี้เหมือนกัน และในที่สุดผมก็ได้คำตอบจากกูรูท่านหนึ่งที่บอกว่า ขายของที่ชอบสิ ทำในสิ่งที่รัก จะได้ทำธุรกิจได้ยาวๆ พอได้รู้แบบนั้นผมนี่โล่งอกเลยครับ เพราะเป็นคนที่เลี้ยงแมวและชอบแมวมากๆ ก็เลยนำอุปกรณ์เลี้ยงแมวของเล่นต่างๆของแมวเหมียวเอามาขายทันที ทั้งที่ในตอนนั้นก็เริ่มรู้วิธีขายของออนไลน์มาบ้างแล้วจากการลองผิดลองถูกมาระยะหนึ่ง และตั้งใจทำสุดความสามารถชนิดที่ใส่วิญญาณลงไปทำด้วยเลย แต่ผลกลับไม่เป็นอย่างที่คิด ไม่ได้ขายดีทั้งๆที่ลองมาทุกวิถีทาง ยอดขายก็แค่ไม่ขาดทุนเท่านั้นเอง ผมเลยอยากรู้จริงๆครับว่าต้องทำอย่างไร เราจึงจะขายดีเหมือนหลายๆคนที่พลิกชีวิตจากธุรกิจออนไลน์มีรายได้หลักล้าน โดยเริ่มที่จากศูนย์เหมือนกัน สุดท้ายผมเลยได้คำตอบว่าบางครั้งสิ่งที่เราชอบที่ขายไม่ดี ไม่ใช่เพราะของมันไม่ดี แต่เป็นเพราะกลุ่มลูกค้าที่ต้องการขายสินค้านั้น อาจจะแคบเกินไปหน่อย คนส่วนมากไม่ค่อยจ่ายเงินซื้อ เพราะเป็นสินค้าที่ไม่ได้จำเป็น ทำให้สร้างยอดขายได้ยาก และใช้เงินโปรโมทเยอะมากกว่าจะได้มาหนึ่งออเดอร์ กำไรเทย เอ่อ กำไรเลยแทบไม่เหลือ ยอดขายก็เลยติดเพดานไม่สามารถไปต่อได้นั่นเอง เคล็ดลับที่ผมจะเผยให้ทุกคนรู้ในบทนี้เป็นวิธีการเลือกสินค้ายังไงไม่ให้เจ๊งและขายดีนั่นก็คือ เทคนิคการเลือกสินค้าที่คนขายดีไม่เคยบอกคุณ ผมเองก็ใช้วิธีนี้ตอนเอาสินค้าบลูทูธมาติดรถยนต์คาร์ G เอ่อ จี เจ็ด มาขาย และสามารถสร้างยอดขายให้ผมได้มากถึงเจ็ดหลักมาแล้ว โดยที่สินค้าตัวนี้สามารถแก้ปัญหารถยนต์ที่ไม่มีบลูทูธให้สามารถฟังเพลงจากในมือถือได้ ไม่ต้องเสียเงินเปลี่ยนเครื่องเสียงรถยนต์ใหม่หลายหมื่นบาท และผมก็ไม่ลืมที่จะใช้เทคนิคปิดประตูขาดทุนค่าสินค้าตามที่ได้สอนเอาไว้ตั้งแต่บทที่แล้ว นั่นก็คือต้องเทสก่อนเสมอ อย่าเพิ่งรีบสั่งของมาสต็อก ไม่อย่างนั้นถ้าผลลัพธ์ไม่ได้เป็นไปตามแบบที่คิด ขายไม่ออก สุดท้ายของเหล่านั้นก็จะกองอยู่ที่บ้าน ให้เราเห็นแล้วช้ำใจได้ ทุกวันนี้ผมยังใช้เทคนิคเดียวกันนี้อยู่เพื่อลดความเสี่ยง ที่จะทำให้เราเจ๊งได้ในการเริ่มธุรกิจใหม่ๆ ผมเชื่ออย่างสุดใจเลยครับว่าทุกเทคนิคที่ผมนำมาแบ่งปันนี้ จะช่วยให้ทุกคนไม่ต้องเจอกับประสบการณ์ขาดทุน ค่าสินค้าเหมือนกับที่ผมเสียเงินไปหลายแสนบาทนั่นเองนะครับ เอ่อ ถ้า เราสามารถรู้ได้ว่าคนต้องการอะไร และสามารถหาสินค้ามาตอบโจทย์ความต้องการ หรือแก้ปัญหานั้นได้ก็จะดี ยิ่งสินค้านั้นมีความต้องการสูงก็จะมีโอกาสขายได้ และขายดีมากที่สุด ถึงแม้ว่าจะเช็คความต้องการของลูกค้าและมีไอเดียสินค้าที่สนใจแล้ว ก็อย่าลืมที่จะเทสโดยการนำรูปหรือวิดีโอไปลองโพสต์ขายเพื่อเช็คเรตติ้งก่อน อย่ารีบสต็อกสินค้าทั้งที่ยังไม่มีลูกค้า นั่นก็เป็นคุณธัญธรบุญจิรกิจหรือคุณวินเนอร์ ผู้เชี่ยวชาญในการซื้อสื่อโฆษณาที่ได้การรับรองจาก เฟซบุ๊ก นะคะ เป็นคนเล่าประสบการณ์จริงของคุณธัญธรเองให้ฟังนะคะ เป็นเคล็ดลับสำหรับการขายสินค้าออนไลน์ และสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ขอให้ทุกคนที่ทำธุรกิจบนออนไลน์จง ลองใช้วิธีคิด แล้วก็ลองดูสำหรับคนที่ยังไม่มีเทคนิคเคล็ดลับในการขายของออนไลน์นะคะ ลองนำไปใช้ดูแล้วจะรู้ว่า มันอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ